ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Mega Monster กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิวนะครับว่าวิวมัน วิวตันที่เท่าไหร่นะ แล้วก็ถ้าวิวตันแล้วจะมีระบบอะไรเปิดมาได้ไหม ระบบอะไรเปิดมาไหม ระบบเปิดมาได้ไหมเฉยเลย เอาล่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเวลจะตันอยู่ที่99นะ แต่ตอนนี้อัพเป็นเลเวล104แล้ว ก็สำหรับเมกามอนจะตันที่104นะ ส่วน Incoming นะครับผมไม่รู้นะ เหมือนว่าทางเซิร์ฟจีนเขาจะตันอยู่ที่124มั้ง และเมื่อตันแล้วมันมีอะไรแบบระบบอะไรเปิดมาไหม ผมก็บอกเลยนะครับว่ามีนะ แต่เป็นแบบไม่ใช่ระบบอะไร ไม่ใช่ระบบที่ซับซ้อนอะไรมากมาย ก็แค่ระบบแลกของ ซึ่งถ้าถามว่าระบบแลกของนั้นคุ้มไหม เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพโชว์นะ เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมยังเวลไม่ตันนะ อันนี้เป็นของพี่ในไลน์ผมนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่ในไลน์ผมเวลตันแล้ว แล้วเขาก็แคปภาพมาให้ผมดูเป็น2ภาพนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์เลยตอนนี้เลย นะครับ ขึ้นภาพมาแล้ว ก็นะครับ ก็จะมี เมตามอน เมตามอนส้มนะครับ เมตามอนส้ม เมตามอนอัพตัวระดับ S นะ มีให้แลกอยู่ที่2ตัว ซึ่งถ้าถามว่าเหรียญนี้หามาจากไหนก็เป็นเหรียญจากเลเวลนั่นแหละ EXP อ่ะ พอมันตันแล้วนะครับ ก็ ลงแล้วก็น่าจะ มันก็น่าจะเปลี่ยน EXP เป็นเหรียญนะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าไอ้1เหรียญเนี่ยมันเท่ากับกี่ EXP นะ แต่ในดิปโต้เนี่ยครับมันใช้ 10,000 เหรียญต่อการแลก1ตัว ซึ่งก็จะรวมเป็น 20,000 เหรียญนะครับ กับการแลก2ตัว ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมีแบบ รีไหม แต่มันก็ไม่ได้เขียนบอกนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีรีหรอกมั้ง ยกเว้นแบบเขาจะเอาแพทมาใหม่อะ แล้วแบบ เลเวลมันเพิ่มไหม แล้วเราก็แบบ อัพเลเวลให้มันตันอะ อันนั้นน่าจะมีโอกาสรีอยู่มั้ง อันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดานะ ของต่อมานะก็จะเป็นหินดาวนะ มีให้แลกอยู่ที่15หินนะ ก็ใช้เหรียญอยู่ที่ 2,500 ซึ่งต่อไปนะครับก็จะเป็นรูนส้มนะครับ กล่องเลือกรูนทองนะครับ มีให้แลกอยู่ที่3กล่องนะ ซึ่งจะใช้ที่ 6,000 ต่อมานะครับก็จะเป็นชิปทองนะ ชิปทองก็มีให้แลกถึง50กันเลย 1 ชิปใช้ 1,500 นะ โอ้โห 10 ชิปก็ 15,000 เยอะกว่าดิปโต้อีกนะเนี่ย เอาล่ะไปดูภาพต่อไปกัน นี่นะครับ ภาพต่อไปก็จะมี ไอ้กล่องสุ่มขนมมาให้โปเกมอนนะ ใช้อยู่ที่ 2,000 เหรียญ อันนี้น่าจะไม่จำกัดมั้ง เพราะพี่เขาก็แคปภาพมาแบบ ไม่ได้เห็นนะ ว่ามันจำกัดหรือไม่จำกัด ต่อมาครับก็จะเป็นหินสำหรับเอาไว้อัพดูนะ ก็จะอยู่ที่ 2,000 อันนี้ไม่จำกัดนะ แลกได้ตามที่ต้องการเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นหินอัพอุปกรณ์นะ ซึ่งอยู่ที่ 2,000 นะครับ แลกได้ตามที่ต้องการอีกแล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็นชิปนะ ชิปไว้อัพชิป ก็ชิปม่วงนะครับให้อยู่ที่ 10 ชิปนะ ก็จะเป็น 2,000 นะ ต่อการแลก 1 ครั้ง ก็ผมไม่รู้ว่ามันมี เยอะกว่านี้หรือมีแค่นี้นะครับ ก็พี่เขาแคปมาแค่นี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยเลยละกันนะ สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บาย